สวัสดีครับเพื่อนๆที่กำลังติดตามชมช่องนี้มีเรื่องคุยนะครับก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตราคา เอ ซี ที นะครับดีกว่าวันนี้มาเจอกับเพื่อนๆตรงกับเช้านะครับวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับตอนนี้ก็เวลาประมาณสัก เก้าโมงสามสิบสอง นาทีนะครับราคาเหรียญ เอ ซี ที ตอนนี้ก็ราคาร่วงไปนะครับเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเซ็งนะครับตอนนี้ตอนนี้ก็คืออยู่ที่ประมาณสัก ศูนย์จุด สองแปดหก แล้วนะครับ ศูนย์จุดสองแปดหก ถ้าขาย ไม่ทันก็จะร่วงไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆนะตอนนี้ครับมันยังไม่มีโครงการอะไรที่มากระตุ้นให้เหรียญมันขึ้นนะต้องรอประมาณช่วงที่อาจารย์แอคแกจะมาไลฟ์เทรดนะครับช่วงสามวันสุดท้ายแล้วกันแล้วก็ช่วงคนที่จะถอนเหรียญ เอ ซี ที แล้วกันนะครับเพราะว่าการถอนเหรียญ เอ ซี ที คือมันจะทำให้ ถ้าผมเป็นพันเอ็กผมจะดันราคาเหรียญให้เพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าเขาจะได้จ่ายเหรียญ เอ ซี ที ที่เขาเก็บตอนราคาถูกๆแบบนี้ถ้าสังเกตดีๆว่าพวกพันองค์พันเอ็กพวกวาฬต่างๆเขาจะเข้ามาเก็บของช่วงนี้นะครับถ้าพันเอ็กเก็บของช่วงนี้ได้หรือว่าเก็บในราคาแค่เท่าไหร่ครับตอนนี้ประมาณสักเก้าบาทกว่าใช่ไหมครับแล้วไปดันราคาเหรียญ เอ ซี ที ขึ้นไป <coughs> ขึ้นไปประมาณสักสิบห้าบาทนะครับ เวลาที่เขา มีคนถอนเงินช่วงราคา เอ ซี ที ขึ้นนะครับราคาสิบห้าบาทเขาจะก็จะจ่ายเหรียญ เอ ซี ที ออกไปน้อยลงแต่ว่าเวลาไปขายมันก็ได้มูลค่าตามเงินดอลลาร์เหมือนเหมือนเดิมแหละเพียงแต่ว่าเขาจะมีส่วนต่างกำไรจากการเก็บเหรียญนะครับอันนี้เพื่อนๆน่าจะเข้าใจเพราะผมเคยพูดหลายรอบแล้วเนาะทีนี้เพื่อนๆหลายๆคนถามผมว่าแล้วช่วงนี้ครับเราจะทำยังไงกับเหรียญ เอ ซี ที นะครับก็ไม่ต้องห่วงเลยคนที่ฟาร์มเหรียญ เอ ซี ที นะครับก็ harvest มาขายได้ทุกราคานะครับมันต้องเอาทุนคืนก่อนนะครับถ้าทุนคืนแล้วก็เอากำไรวิ่งนี่ถือว่าโชคดีของเพื่อนๆแล้วนะครับสำหรับคนที่ลงทุนนะครับยิ่งคนที่เอาเงินร้อนมาลงทุนยืมตังมาลงทุนก็พยายามเอาทุนคืนให้เร็วแล้วกันผมไม่ได้บอกว่าเหรียญ เอ ซี ที มันไม่มั่นคงนะเพียงแต่ว่ามันมีความผันผวนสูงนะครับความสบายใจในการลงทุนก็คืออะไรครับคือเราต้องทำให้ ต้นทุนเรานี่หายไปเหลือแต่กำไรมันวิ่งนะกันคนฉลาดต้องเอาเงินคนอื่นวิ่งนะครับตอนนี้ฝากเพื่อนๆหน่อยละกันตอนนี้ ศูนย์จุดสองแปดหก นะก็ประมาณสักเก้าบาทกว่านะครับเดี๋ยวผมเข้าใจว่ามันน่าจะย่อลงไปเรื่อยๆนะครับย่ออาจจะอาจจะเห็นประมาณสัก เจ็ดแปด บาทเหมือนเดิมนะครับที่แต่ก่อนนี้มันไปซึมอยู่ที่ประมาณแปดบาทใช่ไหมเจ็ดบาทแปดบาทประมาณนั้นแหละแล้วถามว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะทำกำไรคนที่ยังไม่ได้ฟาร์มเหรียญ เอ ซี ที นะครับถ้าราคาเหรียญ เอ ซี ที ครับหล่นลงไปประมาณสักเจ็ดบาทกว่านะครับเพื่อนๆนี่เข้าซื้อเลยครับซื้อแล้วก็ไปฟาร์มเลยเพราะอะไรครับเพราะว่าเราจะได้ต้นทุนนี่น้อยกว่าคนที่เขาไปฟาร์มช่วงที่เขาซื้อสิบห้าบาทไปฟาร์มคือแม้ว่าเขาจะฟาร์มอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าถ้าเราซื้อในราคาต้นทุนต่ำกว่านะครับเงินเท่ากันครับจะได้จำนวนเหรียญ เอ ซี ที เพิ่มขึ้นสองเท่าสามเท่าเนี่ยแล้วแต่นะครับตอนนี้จากคนที่เขาลงทุนอย่างยิ่งอย่างผมเนี่ยผมซื้อตอนที่ เอ ซี ที ราคาประมาณ ห้าสิบหกสิบ บาทนะครับตอนนี้ก็ถือว่าราคาโคตรถูกเลยนะครับตอนนี้ก็ลงทุนต่ำกว่าผมด้วยซ้ำไปนะครับได้จำนวนเหรียญ เอ ซี ที เพิ่มขึ้นนะครับแล้วเวลาที่เราไป stake เหรียญฟาร์มเหรียญ เอ ซี ที มานะครับ วิธีการคำนวณเหรียญ เอ ซี ที ที่ได้เป็น reward ออกมาเนี่ยเขาจะจ่ายเป็นจำนวนเหรียญ เอ ซี ที ใช่ไหมลงทุนเหรียญ เอ ซี ที หนึ่งร้อย เหรียญขั้นต้นนะครับจะได้ harvest ออกมาเป็นเหรียญ เอ ซี ที ได้สมมติว่าฟาร์มแรกก็คือเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมอันนี้ก็คือมันเป็นมันเป็นอัตราของ เอ ซี ที อยู่แล้ว แต่ว่าเงินที่เราต้องซื้อ เอ ซี ที ครับถ้าเราซื้อ เอ ซี ที ตอนที่ราคาแพงๆครับเราจะได้จำนวนเหรียญ เอ ซี ที ได้น้อยลงใช่ไหมครับเวลาเราไป stake มาเนี่ยเหรียญ เอ ซี ที ที่เป็น reward มันได้น้อยลง แต่ถ้าตอนนี้ถ้าเหรียญ เอ ซี ที หล่นลงไปประมาณ เจ็ด บาทนะครับหรือต่ำกว่า เจ็ด บาทยิ่งดีครับเพื่อนๆครับเป็นโอกาสอันดีสำหรับคนหน้าใหม่ครับที่อยากจะซื้อเหรียญ เอ ซี ที ในการฟาร์มครับเราซื้อเหรียญในราคาต่ำกว่า เราลงทุนเท่ากันกับคนที่เขาลงทุนเยอะๆนะครับเราแต่เราจะได้เหรียญ เอ ซี ที เยอะกว่า แล้วก็เอาไปฟาร์มไว้ แล้วรอเก็บเกี่ยวขายในช่วงที่ราคา เอ ซี ที มันขึ้นนะครับเพราะว่า เอ ซี ที มันมี use case ออกมาเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็หลังจากที่อาจารย์แอคแกปิดไลฟ์เทรดสามวันสุดท้ายนี้แล้วแล้วนะครับอาจจะมีการ burn เหรียญทิ้งนะครับประมาณสักน่าผมว่าน่าจะถึงล้านเหรียญนะล้านล้านดอลลาร์นะประมาณนี้ล้านดอลลาร์ก็ซื้อ เอ ซี ที ได้เท่าไหร่เพื่อนๆก็ลองไปหารแล้วกัน ยิ่งถ้าราคา เอ ซี ที ราคาร่วงเยอะนะครับ เวลาที่อาจารย์แอคแกถอน เงินออกมาครับเพื่อมาทำการ burn นะครับก็มันจะได้เหรียญ เอ ซี ที มาจากอะไรครับมาจากพัน เอ็ก เยอะ มันก็จะทำการ burn ทิ้งเยอะเหมือนกันนะครับแต่ผมเข้าใจว่าช่วงที่มีคน ถอนเงินเยอะ เอ ซี ที นี่ พัน เอ็ก ผมว่ามันน่าจะมีคนดันราคาเหรียญให้มันเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อที่จะสร้างกำไรจากส่วนต่างเหรียญที่เขาเก็บไว้นะครับเก็บในราคา เก้า บาท แต่เวลาปล่อยออกไปในราคา สิบห้า บาทหรือ สิบแปด บาทเนี่ยเขาได้กำไรตั้งครึ่งๆเลยนะครับเพื่อนๆนะลองดูแล้วกันเพราะมันเป็นเกมการเงินของเขาเนาะนะครับแล้วก็สำหรับเพื่อนๆสงสัยว่าเอ๊ะทำไม ช่วงนี้ก็คือราคาเหรียญมันไม่ค่อยมีใครซื้อดันขึ้นไปเลย นอกจากว่าที่ ไม่มีวาฬเขาซื้อดันหรือว่านอกจากว่ามันจะซึมลงเรื่อยๆแล้วผมเท่าที่ผมรู้ก็คือนอกจากไม่มีวาฬซื้อขึ้นแล้วนะครับ มันมีการกดราคาเหรียญลงเพื่อที่ให้ให้เนี่ย พันลงพันเอ็กพวกนี้เขาเก็บเหรียญขึ้นไปเก็บไว้รอจ่ายด้วยนะครับที่ผมดูนะในในความคาดเดาผมนะแล้วสำคัญที่สุดคือตลาดเหรียญคริปโตข้างนอกนะครับเพื่อนๆนะช่วงนี้เป็นช่วงสงครามใช่ไหมครับก็คือทรัพย์สินที่เป็นมีความเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นอะไรครับเป็น ทองทองคำไอ้ไอ้ทองทองคำนี่ มีความมั่นคงสูงใช่ไหมครับราคาทองคำจะจะจะเพิ่มขึ้นนะครับกระฉูดขึ้นนะครับแต่ราคาทรัพย์สินที่มันเสี่ยงพวกตลาดหุ้นต่างๆนะครับ พวกเซ็ตพวกอะไรต่างๆนะครับหรือว่า ยิ่งเหรียญคริปโตเลยครับมันจะดิ่งลงไปเลยครับจะมีคนเทขายไปถือทรัพย์สินที่มันมั่นคงกว่าดังนั้นเหรียญคริปโตข้างนอกครับมันดิ่งมาแบบนี้มาประมาณสักสามเดือนนะตั้งแต่ปีใหม่นะเพื่อนๆนะแล้วก็จริงๆแล้วมันต้องเป็นรอบขึ้นของมันแล้วนะเดือนนี้นะครับเดือนที่ผ่านๆมาเนี่ยแต่ว่ามันไม่ขึ้นเพราะอะไรครับอย่างที่เพื่อนๆรู้ก็คือมันมีสงครามอยู่ที่ยูเครนใช่ไหมครับรัสเซียบุกยูเครนทำให้เขาเรียกว่าอะไรครับทำให้บรรดาทรัพย์สินที่มีความเสี่ยงต่างๆนี่คือร่วงครับแล้วก็ทองคำมันขึ้นนะครับดังนั้นคนที่เขาเข้าไปช้อนซื้อช่วงแรกๆประมาณเดือนสองเดือนที่ผ่านมาคิดว่ารอบเดือนนี้เหรียญมันต้องขึ้นเพราะว่าวัฏจักรของคริปโตคือลงแล้วมันต้องขึ้นใช่ไหมมันมีความผันผวนสูงมันลงได้เยอะนะครับอย่างตอนนี้ที่ผมถือโซลาร่าไว้นะครับผมซื้อซื้อโซลาร่าตอนนั้นนี่แต่ก่อนมันขึ้นไปถึง แปดพัน ใช่ไหมผมเห็นมันลงประมาณสัก หกพัน ห้าพัน นะครับไปเรื่อยๆนะครับพอมันลงประมาณสัก สี่พัน กว่า ผมก็ซื้อช้อนซื้อไว้นะครับตอนนี้ผมก็คิดว่าเดี๋ยวสักพักเก็บไว้เดี๋ยวมันต้องขึ้นอีกมันไม่ใช่อย่างที่คิดนะครับมันลงแล้วมันยังลงอีกนะครับสุดท้ายก็ลงได้ถึง สองพันหกร้อย นะขณะที่ว่าเราซื้อที่ว่ามันร่วงลงไปแล้วนะมันยังเป็นร่วงลงไปอีกนะครับดังนั้นประสบการณ์ก็คือเหรียญต่างๆครับเราว่ามันตกไปแล้วนะมันยังตกได้อีกนะเพื่อนๆนะหรือว่าถ้ามันขึ้นมันก็ยังขึ้นได้อีกนะเพราะว่ามีความผันผวนสูงดังนั้นคนที่เขาเข้าไปเก็บเหรียญในระหว่างทางนะครับเหรียญคริปโตต่างๆครับเขาก็ยังติดดอยอยู่ดังนั้นถ้าเขาจะขายขาดทุนก็คือเขาก็ไม่อยากขายใช่ไหมเพราะเขารู้อยู่แล้วมันต้องขึ้นส่วนใหญ่ที่เขาเป็นคนที่เก็บเงินไว้ก็คือเขาจะมีเงินเย็นอยู่แล้วใช่ไหม ก็เขาจะคาเงินไว้อยู่นั่นแหละอยู่ในตลาดข้างนอกดังนั้นคนที่เป็น holder เอ ซี ที บางคนนะอย่างผมก็คือผมก็ harvest เหรียญ เอ ซี ที ขายนะครับแล้วผมก็ไปเก็บเหรียญข้างนอกไว้แล้วเหรียญข้างนอกมันไม่ขึ้นนี่ครับมันตกลงไปอีกนี่ผมก็ขายไม่ได้ข้างนอกใช่ไหมเพราะขายมันก็ขาดทุนแล้วผมก็มีความจำเป็นต้องต้องใช้เงินก้อนนั้นด้วยผมก็เก็บเหรียญข้างนอกไว้อย่างนั้นแหละรอให้เหรียญมันขึ้นผมถึงจะขายเหรียญข้างนอกเพื่อทำกำไรแล้วก็กลับมาช้อนซื้อ เอ ซี ที ใหม่ก็ได้ใช่ไหมเพื่อนๆใช่ไหมนี่คือเป็นวิธีการในการหาเงินของคนที่เขามีทุนนะครับตอนนี้อันนี้คุยให้เพื่อนๆฟังดังนั้นสาเหตุอีกอย่างหนึ่งที่เหรียญ เอ ซี ที มันไม่ขึ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือมันไม่มีคนช้อนซื้อเพราะว่าอะไรครับ volume มันหายไปครับเพราะว่าเขาออกไปอยู่ติดดอยอยู่ที่เหรียญข้างนอกหมดนะครับตอนนี้อันนี้ก็ฝากเพื่อนๆคิดตามหน่อยละกันเพราะว่าในมุมมองผมนะเพราะว่าผมก็เป็นเม่าเหมือนกันกับเพื่อนๆนี่แหละเป็นเม่าที่อาจจะมีเวลานั่งดูนั่นดูนี่เยอะหน่อยนะครับก็เลยมาเล่าให้ฟังกันนั่นเองดังนั้นเพื่อนๆไม่ต้องห่วงครับเหรียญ เอ ซี ที ครับถ้าจะเห็นดูนะครับมันเป็น เหมือนภูเขาเลยเนาะมันมีขึ้นมันมีลงใช่ไหมเดี๋ยวมันก็ขึ้นอีกครับตอนนี้ดังนั้นถ้าเพื่อนๆเก็บเหรียญทยอยเก็บเหรียญไว้นะครับตอนนี้ผมดูแล้วมันร่วงตอนนี้ครับวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมครับอาจารย์แอ๊กแกจะไลฟ์สดนี่ประมาณวันที่ยี่สิบเก้าวันที่สามสิบใช่ไหมผมว่าเหรียญ เอ ซี ที น่าจะเริ่มขึ้นกระตึ้งกระเตื้องขึ้นนะครับน่าจะประมาณสักหลังวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าประมาณนั้นแหละหลังๆใกล้ๆกับที่อาจารย์แอ๊กแกจะเทรดนั่นแหละเดี๋ยวมันจะขึ้นอีกแต่ผมว่าขึ้นได้ไม่เยอะนะเพื่อนๆนะขึ้นได้ไม่เยอะนะครับขึ้นได้น้อยเพียงแต่ว่ามันขึ้นได้มากกว่าตอนนี้ที่อยู่ที่ ศูนย์จุดสองแปด แล้วราคา ศูนย์จุดสองแปด นี่ก็ไม่ใช่แนวรับด้วยนะตอนนี้นะผมว่าน่าจะลงไปประมาณสักถ้าเป็นเงินไทยน่าจะประมาณสักเจ็ดบาทแปดบาทกว่าด้วยซ้ำไปนะน่าจะประมาณสัก ศูนย์จุดสองห้า ที่ผมเคยบอกราคาเหรียญ เอ ซี ที จริงๆแล้วราคาเหรียญ เอ ซี ที ครับที่เป็นราคาที่มันมาตรฐานเลยนะที่ในความรู้สึกผมนะ อยู่ที่ประมาณสัก ศูนย์จุดสองห้า ถึง ศูนย์จุดสามห้า ประมาณนี้นะก็ประมาณสักเจ็ดบาทถึงสิบบาทไม่เกินนี้แหละผมดูแล้วถ้าเกินนั้นก็คือแสดงว่ามันเป็นราคาที่มันมันขึ้นไปนี่เป็นกำไรเยอะๆแล้วนะครับดังนั้นถ้าเพื่อนๆที่ มีธุระปะปังจะต้องขายก็ขายครับแต่ว่าถ้าใครที่พอมีเงินซื้อนะครับพยายามค่อยๆช้อนซื้ออย่าอย่าไปช้อนซื้อแบบ all in นะครับค่อยๆเก็บทีละนิดทีละนิดนะครับเพราะว่าเหรียญมันจะลงได้อีกนะ ศูนย์จุดสองแปด นะว่าน้อยแล้วครับลงมากกว่านี้อีกนะครับเชื่อผมเถอะนะครับตัวนี้แล้วถามว่าปีนี้เราจะทำยังไงครับก็เราก็ต้องรอดู use case ที่อาจารย์แอ๊กจะออกมาแล้วกันเป้าหมายผมก็คือผมไม่ต้องการให้ เอ ซี ที เหรียญละ สองเหรียญสามเหรียญหรือห้าเหรียญเหมือนที่เขากล่าวกันนะครับเอาแค่ว่าปีนี้นะครับเอามันเฉียดกับประมาณสักหนึ่งดอลลาร์ต่อหนึ่ง เอ ซี ที นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะนะครับก็ฝากเพื่อนๆหน่อยแล้วกันก็สุดท้ายก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรเพื่อนๆก็คลิกถามอยู่ข้างล่างแชทถามข้างล่างแล้วกันเนาะแล้วก็ฝากเพื่อนๆหน่อยแล้วกันตอนนี้เหรียญ บี ที แซด จำได้ไหมที่ผมเคยแนะนำว่าเหรียญ บี ที แซด ก็น่าน่าเก็บนะนะครับก็มันร่วงมาช่วงหนึ่งนะครับจากที่ขึ้นไปประมาณสักเหรียญละสิบบาทที่ตอนที่ผมขายตอนนั้นนะนะครับแล้วก็ร่วงไปเรื่อยๆปุ๊บ จาก ศูนย์จุดสามสาม หรือยังจำไม่ได้แล้วครับตอนนี้ก็คือเหรียญราคา บี ที แซด นะครับอยู่ที่กระดาน บี ที แซด Global จากที่มันร่วงไปเหลือสู่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็ประมาณสักสามบาทกว่าต่อหนึ่ง บี ที แซด นะครับตอนนี้รู้สึกว่ามันเริ่มกระเตื้องขึ้นแล้วครับสวนทางกับ เอ ซี ที แล้วตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด ศูนย์จุดหนึ่งแปด แล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะเก็บเหรียญ ที่มันมี พื้นฐานดีครับเหรียญ บี ที แซด ก็น่าเก็บนะแต่ถ้าถามผมจริงๆช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาโฟโม่กันนะครับอย่าเพิ่งเข้าไปนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งแปด นะครับเดี๋ยวมันตกมาอีกนะครับเดี๋ยวมันตกลงมาเดี๋ยวมันตกลงมาแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอันนี้แค่ถูกดันขึ้นไปกันนั่นเองแต่ว่า บี ที แซด นี่มันยังขึ้นได้เยอะกว่านี้อีกนะครับเพียงแต่ว่าราคาช่วงนี้คืออย่าเพิ่งซื้อครับถ้าเงินเราไม่ใช่เงินเย็นจริงๆครับถ้าเป็นเงินร้อนก็คือรอเก็บประมาณสัก ศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับเหรียญ บี ที แซด นะลองดูแล้วกันนะครับมันจะสวนทางกันนะครับช่วงที่เหรียญ เอ ซี ที ขึ้น บี ที แซด ตกนะครับช่วงนี้ บี ที แซด ขึ้น เอ ซี ที ดันตกอีกนะครับตอนนี้ก็คิดให้ดีแล้วกันในการลงทุนนะครับเงินเป็นของเรานะครับกำไรเป็นของเราขาดทุนก็เป็นของเรานะครับฝากไว้ด้วยนะครับอันนี้ก็ดูวิวน้ำโขงนะ ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดนครพนมนะครับมาเที่ยวนครพนม อ่าเดี๋ยวจะออกไปไหว้พระธาตุพนมแล้วแล้วก็ ไปไหว้ พญาศรีสัตนคราชแล้วครับ เห็นไหมครับฝั่งตรงข้ามนี่จะเป็นประเทศลาวนะครับตอนนั้น พักที่โรงแรมนะครับ ประเทศลาวแขวงคำม่วนนะครับสะพานข้ามแม่น้ำโขงแห่งที่สามของประเทศไทยนะครับนครพนมถ้าใครจะไปเที่ยวนครพนมก็มาวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ดีครับเพราะว่า นอกจากได้ไหว้พระไหว้พญานาคแล้วนะครับก็ยังจะมีถนนคนเดินนะครับด้วยนะครับก็คนเยอะนะครับแม่ค้าก็น่ารักนะครับตอนนี้อัธยาศัยดีนะครับของกินก็อร่อยนะครับนครพนมแล้วค่าโรงแรมก็ไม่แพงด้วยนะครับตอนนี้เขาฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับมีความสุขกับการเทรดครับ